รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
จะสุขจะทุกข์ก็คือความรัก ต่อให้รักจะเป็นยังไง อาจทำให้เจ็บช้ำแทบตาย ก็คุ้มที่ได้รักสักครั้ง ไม่สุขไม่ทุกข์ก็ไม่ใช่รัก ต่อให้ต้องมองผ่านน้ำตา ก็ยังได้เห็นมุมที่สวยงาม เพราะรักก็คือรัก
สวัสดีปีใหม่ครับคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ต้อนรับเข้าสู่รายการ Club Friday Show ครับ เปิดเรื่องจริงจากหัวใจคนดังนะครับ ถือว่าเป็นการประเดิมทักทายกันในรายการเดิมครับ แต่ว่าช่องใหม่และเวลาใหม่ด้วย จากนี้เราเจอกันที่ช่องอมรินทร์ทีวี เอช ดี สามสิบสี่ นะครับ สี่โมงครึ่งทุกวันเสาร์นะครับ แล้วก็สวัสดีพี่อ้อยพี่ฉอดด้วย สวัสดีปีใหม่
สวัสดี
สวัสดี
ด้วยนะคร
ค่ะสวัสดีปีใหม่
ปีใหม่ด้วยค่
ับ
ค่ะ
ะ
ดูสิ
แป๊บเดียวข้ามสู่ปีใหม่แล้วฮะ
มันเป็นการประเดิมที่ดีนะคะ เพราะพี่ฉอดไม่ค่อยเคยใส่สีชมพูขนาดนี้เลยนะคะ
<laughs> นี่คือ
ประเดิมศักราชใหม่
อยากจะบอกว่า
ไม่บอกว่าเขาบอกว่าวันนี้ควรจะแต่งตัวสดใส
อ่า
ค่ะ
บอกไม่เป็นไรสดใสง่าย พี่เป็นคนสดใสง่ายเพราะใส่สีชมพูสดใสเลย
สดใสเลย
ครับ ซึ่งผมอยากจะบอกนะครับ
เพราะปกติไม่ใส่
ว่านี่คือพี่ฉอดเดินมาบอกว่า ฉันจะใส่สีสดสดฉันจะใส่สีสดนี่คือสดที่สุดแล้วจริง
ศักราชใหม่ค่ะ ก็ขอให้มีความสุขตลอดทั้งปีด้วย
เรามาต้อนรับแขกรับเชิญของเราคนแรกของปีดีกว่า
เหมาะที่สุดอะไม่มี
ค่ะ
ใช่
ใครเหมาะมากกว่าเขาอีกแล้วสำหรับการเป็นแบบประเดิมทั้งช่องใหม่แล้ว
ใช่
อืม
ปีใหม่ด้วย
ค่ะ
คือถ้าเราจะคุยกันนานไปอีกนิดนึงเนี่ยเขาจะยืนถือกรรไกรทองเตรียมตัดริบบิ้นรออยู่นะฮะ <laughs> เพราะว่าเขาจะมาประเดิมให้กับเรา แล้วก็ถือว่าเป็นเกียรติเป็นศรีมากๆนะครับ เพราะผู้ชายคนนี้ไม่เคยพูดเรื่องความรักที่ไหน วันนี้ได้คุยกับเขาในหลากหลายแง่มุมรวมถึงเรื่องของความรักตลอดทั้งปีกับอาจารย์ช้างทศพรศรีตุลาครับ สวัสดีครับ
เย้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แม่รอคอยเธอมาแสนนาน
ใช่
ดีใจมากเลยนะฮะเหมือนเหมือนมันนั่งอยู่ในท่ามกลางรายการวิทยุนะฮะ
อ๋อ ฟังจากเสียงใช่ไหมคะ
ว่า ฟังแต่เสียงนะฮะแล้วก็
นี่ช้างกำลังจะบอกว่าฟังแต่เสียงก็ดีอยู่แล้ว
ดีแล้ว
เจอตัวจริงก็สดใสกว่าเสียงครับ
แหม
อ๋อ
ปีใหม่เราต้องพูดแต่เรื่องเรื่องดีๆ
่
ที่ไม่โกหก
อ๋อ
อ่ะงั้นข้ามเรื่องนี้ไป
ไม่แต่แต่จริงๆต้องบอกว่าค่อนข้างแปลกตา เพราะว่าจริงๆแล้วเห็นคุณหมอช้างเนี่ยเราก็จะรู้ว่าคุณหมอช้างจะพูดว่าปีนี้เลยต้องเจอกับอะไรบ้าง แต่ใครจะคิดว่ารายการความรักจะได้มีโอกาสที่ให้คุณหมอช้างมาเป็นแขกรับเชิญ
ต้องบอกว่าปกติไปหลายรายการมากในช่วงในช่วงปีใหม่นะครับ
ค่ะ
เป็นเป็นช่วง prime time ของหมอดู <laughs> น่า
เป็นอ่าเป็นหน้าไฮหน้าไฮ
น่าหายน่าหาย
หาย
High season
เป็นหน้าหน้า high season นะครับแต่ทุกรายการหรือเวลาเราไลฟ์
ค่ะ
Facebook เลยก็ตามเนี่ย
ค่ะ
อืม
พอไลฟ์มาปุ๊บเนี่ย คำคอมเมนต์ที่ขึ้นมาเนี่ยจะไม่ค่อยมีว่าสวัสดีค่ะอาจารย์ช้างไม่มีนะ
ค่ะ
ดิฉันเกิดวันที่
ตอนเริ่มต้นคือเอาข้อมูลให้
<laughs> เออใช่ใช่ใช่
เออคือคือ
เลย
ค่ะค่ะ
ไม่มีการทักทายกัน
ค่ะ
<laughs> เราเข้าประเด็นเลยคือดิฉันเกิดวันที่นี้ฉันเกิดปีนี้ชีวิตจะเป็นยังไง
จะเป็นไงคะ
โลโก้เรามันก็เป็นเรื่อง เรื่องราศีอยู่แล้ว
ไม่ไม่ต้องอะไรหรอกเมื่อกี้เจอหน้ากันยังแบบว่าพี่ช้างธนูเมื่อไหร่จะดี
อ่า อ่า <laughs> นี่เป็นครับแต่ว่าอันนี้เป็นโอกาสดีจะได้มาพูดเรื่อง
ค่ะ
เรื่องที่จริงๆก็อยากพูดนะแต่ไม่ค่อยมีใครถาม
ค่ะ
ไหนๆก็ตามก็มาแล้วอะค่ะวันนี้ยังไงก็ต้องต้องแบบว่าถามถึงดวงคนอื่นก่อนเนาะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ได้ครับ
อยากให้มาแบบพูดถึงเรื่องของดวงชะตาและความรัก
ในในปีนี้เนี่ยนะครับสองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ย เอาข่าวดีก่อนนะครับก็คือว่าเป็นปีที่ ดวงดาวโดยรวมเนี่ยมันดีขึ้นสองพันยี่สิบเนี่ยใครที่ติดตามพวกดวงทั้งหลายและติดตามในเพจผมเนี่ยจะเห็นว่าเดี๋ยวสักพักผมก็จะโผล่มาแล้วดาวพฤหัสย้าย
อืม
สักพักก็โผล่มามีดาวเสาร์ย้ายคือจะบอกว่าผมไม่ได้เป็นคนสั่งย้ายนะผมไม่มีอำนาจในการสั่งย้ายดวงดาว <laughs> คือคือเขาย้ายโดยตามคำนวณน่ะมันเป็น
อ๋อสั่งย้ายดาว ค่ะ
ถ้าเราไปดูเมื่อร้อยปีที่แล้วอ่ะไอ้ปฏิทินร้อยปีมันก็จะบอกว่าเนี่ยสองพันยี่สิบจะเป็นปีที่ดาวมันย้ายเยอะมาก
อืม
พอย้ายเยอะมากปุ๊บอ่ะปัญหามันเกิดขึ้นเยอะมากครับแต่ว่า สองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ยข่าวดีก็คือว่า มันไม่เหลือดาวให้ย้ายแล้ว
แต่ผมขอบอกนิดนึงนะว่า
นะฮะ
พี่ช้างเนี่ยปีที่แล้วนะให้เกียรติไปเป็นส่วนหนึ่งของรายการต้มยำอมรินทร์และรู้ไหมว่าพี่ช้างพูดในรายการว่าช่วงปลายปีระบุไว้เลยนะว่าช่วงไหน
ค่ะ
จะมีถ้าพูดกันตรงๆนะโควิดจะกลับมาในประเทศไทย แล้ว
อืม
อืม
มันมาตรงนั้นเป๊ะเลยอะ
ค่ะ
เราคุยกันตอนนั้นว่าสัปดาห์แรกของธันวาคม
ถูกสัปดาห์แรกของธันวาแล้วข่าวมาปึ้งแล้วพี่ช้างส่งข้อความมาเลยว่าอั๋น
โควิดจะกลับมา เราคุยกันอยู่นะ
เราคุยกันจำได้ไหมแล้วตัดช่วงนั้นเป๊ะทุกอย่างที่พี่ช้างพูดวีคนั้นเลยตรงเป๊ะ
ค่ะ
ปีนี้โดยรวมดวงดีขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
กันหลายๆคนนะครับคือก็เป็นกำลังใจให้ก่อนหรือว่าแม้
ค่ะ
ค่ะ
กระทั่งในหมวดเรื่องของความรักก็ตามนะครับแต่ว่าแน่นอนวันนี้เรามาคุยกันเรื่องของความรักเป็นหลักเลยนะครับก็แบ่งออกเป็นสามกลุ่มกันแล้วกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับกลุ่มแรกเนี่ยก็คือคนที่แบบต้องระวังกลุ่มที่สองเนี่ยก็เรียกว่าเป็นกลุ่มที่ ที่พ้นเคราะห์แล้ว
อืม
คือของเดิมเนี่ย หนักแย่มาก นะครับสองพันยี่สิบเอ็ดดีขึ้น ให้สบายใจ
อืม ค่ะ
ส่วนกลุ่มที่สามนะครับก็คือกลุ่มที่ เลิศหรูอลังการเลยนะครับคือชีวิตความรักปังมากในปีใหม่นี้ดีกว่า
อืม
เราจะเริ่มจากไหนก่อนดี
พังกับปังอะไรมาก่อนดีคะ
เราเอาเราเอาเราผมต้องระวังก่อนไหม
กลางๆ เอาต้องระวังต้องระวัง
อ่าต้องระวังก่อนอ่า
ดีไหมต้องระวังหรือแบบพังหรือเสี่ยงพัง
เอาต้องระวังในปีนี้เนี่ยนะครับจริงๆก็มีสองราศีนะครับที่ต้องเตือนกันนะครับนั่นก็คือ ผู้ที่เกิดในราศี เดี๋ยวมันเป็นเหมือนอีกรายการนะเราเฉลยเลยดีกว่านะ
ค่ะ เอ๊ะนี่คุยกับตัวเองเหรอคะ
อยู่ก็คุยกับตัวเองซะอย่างนั้น
คุยกับตัวเองค่ะ
นะครับกำลังกำลังนึกว่าจะเฉลยแบบดูแบบ น่าตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ย
นั่นก็คือราศีแล้วตัดเบรกโฆษณาก่อน
ตัดโฆษณาเลย หรือเหมือนรายการหนึ่งนะครับ เดี๋ยวโพสต์ด่าอีกมาก
อันนี้ดวงไม่ได้บอกไว้ใช่ไหมคะจะโพสต์ด่าโอเคค่ะ
ไม่ได้เป็นไม่เป็นดวงอ่ะนะครับมันรู้รู้จักกันดีนะครับราศีที่ต้องเตือนกันนะครับในปีใหม่นี้เนี่ยมีสองราศีคือผู้ที่เกิดในราศีพฤษภและก็ราศีพิจิกเป็นราศีที่พระราหูเนี่ยท่านมาเยี่ยมดังนั้นเนี่ยสองคนเนี่ยก็ถือว่าความรักเนี่ย มีเงาเข้ามาในชีวิต
อืม
นะครับคนเราเนี่ยพอเวลาเดินทางแล้วมันมืดๆเนี่ยมันก็โอกาสเลี้ยวผิดเลี้ยวถูกมีเข้ามานะครับดังนั้นเตือนก่อนเลยเจ้าภาพเนี่ยคือราศีพฤษภพฤษภได้เป็นเจ้าภาพหลักนะครับที่พระราหูเข้า
ค่ะ ค่ะ
เงาก็จะเยอะสุดแล้วนะครับสิ่งที่ต้องเตือนกันก็คือว่าหนึ่งอ่ะถ้าเกิดคนที่ที่มีครอบครัวแล้วนะครับสิ่งที่ต้องระวังก็คือ มันเป็นประเด็นเรื่องมือที่สามได้
อืม
เพราะว่ามันเป็นเงา
ค่ะ
นะครับมันเป็นประเด็นเรื่องของความไม่ไว้วางใจกันที่มากขึ้น นะครับมันเป็นประเด็นเรื่องของเวลาคือมันมีทุกๆเรื่องที่ ที่เป็นสาเหตุที่ทำให้ความรักมีปัญหาเนี่ย พร้อมจะเกิดขึ้นได้แต่นั่นคือดวงดวงมันอาจจะทำให้เราแบบเฮ้ยอยากออกไปเที่ยวกับเพื่อนเยอะขึ้นพระราหูเป็นกลางคืน กลับบ้านดึกขึ้น มันไปเพิ่มความเสี่ยงที่จะไปเจอคนนู้นคนนี้ขึ้นแต่ว่าถ้าคนเป็นคนที่แบบ
อืม หนักหนักแน่นอืม
จิตใจหนักแน่นมั่นคงอยู่แล้วพระราหูก็ทำอะไรเราไม่ได้นะครับดังนั้นเตือนพฤษภคนแรกส่วนราศีพิจิกเนี่ยก็ก็เป็นราศีที่ได้รับผลกระทบเนี่ยใกล้เคียงกันนะครับเพียงแต่ว่าพิจิกเนี่ยบังเอิญเขาเป็นราศีที่ตำราเขาบอกว่าค่อนข้างจะถูกกว่าพระราหู
อืม
คือพระราหูเข้ามาแล้วไม่ค่อยมีผลเยอะ
ค่ะ
อืม
เท่าไหร่ปี สองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ยเป็นปีแห่งการทดสอบความสัมพันธ์ สำหรับคนที่มีคู่มีแฟนแล้ว
อืม ค่ะ
คือผมเจอคน ถ้านับเรื่องการดูดวงเนี่ยผมว่าวันนี้เข้าเกินยี่สิบปีเลย ผมเห็นคนพระราหูเข้ามาเยอะมาก
อืม
เห็นมาเกือบทุกราศีแหละ
ค่ะ
นะครับ แล้วก็สถิติมันก็บอกว่ามันมีปัญหาจริง คือคือแต่ถ้าเกิดคนที่เขาเรียกว่าปล่อยชีวิตไปตามดวงอ่ะภาษาบ้านเราเรียกตามยถาของกรรมนะ
อืมอืม
คือแบบไม่ได้เตรียมตัวอะไรไว้คือคนที่บุญเยอะๆหน่อยเช่นเขาทำบุญมาเยอะดูแลตัวเองดี
ค่ะ
เวลามันมีอะไรพวกนี้เข้ามาเหมือนแบบเป็นคนมีภูมิต้านทาน
อืม
อืม
มันก็จะเบาลงไม่ใช่ว่าสองราศีนี้ทุกคนที่เกิดสองราศีนี้จะต้องมีปัญหาต้องทะเลาะกันมันไม่ใช่อย่างนั้น
ค่ะ ค่ะ
แต่มันหมายความว่า มันมีสิ่งที่มา ทำให้เกิดเขาเรียกว่าเหมือนสะดุด
อืม
ขึ้นมา
ค่ะ
คนที่ยังโสดเมื่อกี้เราพูดถึงคนที่มีคู่ไปสองราศีนี้ที่ยังโสดอยู่ปุ๊บเนี่ยอันนี้ต้องเตือนเยอะกว่า
ค่ะ อ๋อ
เพราะว่าคือคนที่ราหูเข้าเนี่ย เหมือนจะดื้อขึ้นกล้าได้กล้าเสีย กล้ากล้าเสี่ยงมากขึ้นรู้ว่าเสี่ยงแต่ยังขอ
ต้องขอ
ต้องขอ
ลอง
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 อ่าเข้าเพลงหน่อยอ่านะครับ
เพลงมาเลยค่ะ
อืม
แล้วเนี่ยใครเกิดสองราศีนี้เนี่ย ก็ต้องระวังเพราะว่ามันจะเป็น ความรักในแบบที่เราไม่เคยลองหรือเป็นความรักที่สังคมอาจจะตั้งคำถามดังนั้นเนี่ยให้มาเข้าใจกันก่อนว่า อ้าวอย่างนี้ถ้าฉันจะมีแฟนไม่ได้เลยไงในปีนี้เนี่ยราหูเข้าเนี่ยก็มีได้
ค่ะ
แต่ว่า อ่านคอมเมนต์นิดหนึ่ง
อืม ว่าเอ๊ะมันมีเรื่องอะไรติติงบ้างเนาะอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า อย่าปิดคอมเมนต์อย่าตั้ง
ค่ะ
private
ค่ะ Public เลย
เพราะบางครั้งบางบางคอมเมนต์มันมีประโยชน์
จริงจริงจริง
กับกับเรานะ
อืม
คืออันนี้พูดในเชิงดวงว่าพอเงาเข้ามาปุ๊บอ่ะมันก็เหมือนปิดตาเดินอ่ะ
อืมอืม
บางทีมันรถจะชนแล้วคนตะโกนเอ้ยเอ้ยรถจะชนเนี่ยคุณไม่ฟังเขาเลยเนี่ย
ค่ะ
แง้มาดูนิดหนึ่งแต่ก็ไม่ได้ว่าให้ไปเขว
อืม
ตามนั้นแต่ว่าการตัดสินใจในเรื่องของความรักทั้งพฤษภและพิจิกเนี่ย ถ้าเรารับฟัง
ค่ะ
ผมว่า ความแตกต่างในเชิงของวัยเชื้อชาติศาสนา ก็ไม่ใช่ปัญหา
อืม
ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขในอนาคตภายภาคหน้าได้ด้วยครับ
ค่ะ ราศีรอดพ้นเคราะห์มาจากปี สองพันยี่สิบ ค่ะ
โห
พังแล้วพ้นเคราะห์แล้ว
ค่ะ
ก็เหลืออีกหนึ่งแคตตากรี
ปังที่สุด ในปีนี้
ค่ะ
และในเรื่องของความรักด้วยนั่นก็คือผู้ที่เกิดในราศี
Club Friday Show.